มาเบิงต้นหอมอายุ2สัปดาห์หลังการปลูกลงกล่องโฟมครับพี่น้องครับ โตไวมากเลยครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ งามๆอวบๆเลยนะครับนี่ ไปใส่ลาบใส่ก้อยก็ได้ละครับนี่ ใส่ต้มใส่ยำใส่แกงอิหยังได้เบิดละนี่ นี่วิธีที่เฮาจะเอาไปกินนะครับผมเฮาก็จะลิใบนอกเขาออกเด้อครับเด้อนี่ลิออกแบบนี้ นี่ เฮาก็จะลิด้านนอกนี่ออกลิป๊อดลิป๊อดออกไปนะครับเอาไปเฮ็ดกับข้าวนะครับผม เบิ่งติล่ะบ่ได้ยุ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งรากของเขา เบิ่งรากของเขานั่นรากก็ออกมายาวแล้วครับพี่น้อง นี่ข้างในจะมีขุยมะพร้าวนะครับไม่มีดินนะครับผมเป็นขุยมะพร้าวล้วนๆเลยเด้อนะครับ น้ำก็บ่ลดลงหลายปานใดนะครับผม นี่ถ้าสังเกตเบิ่งถ้าเขาลดลงหลายรากเขาบ่ถึงน้ำนะครับเราก็ค่อยเติมเอา พอเติมน้ำปุ๊บเราก็ค่อยเติมปุ๋ยไปนะครับผม นี่ด้านบนเขาก็จะ